ช่วงนี้เธอเป็นอย่างไรบ้างผมไม่เคยได้ข่าวเลยสมองของผมมันคิดมากในใจของผมมีแต่เธออยากให้เธอนั้นรับรู้ไว้ว่าผมคนนี้มันชอบเธอบอกชอบตรงๆเธอจะรู้ไหมความรักของผมโคตรเน่าความรักที่ดีนะมันเป็นอย่างไรอะตัวผมที่กำลังจะตายเมื่อต้องรู้ว่าจะไปมีใครคนที่เธอมีใจก่อนที่ผมจะหายไปคนที่เธอรักมันคงเป็นเขาสินะในการกระทำที่มันไม่ถูกควรให้อภัยสิวะใช่แล้วผมมันเหี้ยเธอคงจะรู้สินะและผมควรรักเธอมากที่สุดเธอควรรักผมสิครับช่วงนี้เธอเป็นอย่างไรบ้างผมไม่เคยได้ข่าวเลยสมองของผมมันคิดมากในใจของผมมีแต่เธออยากให้เธอนั้นรับรู้ไว้ว่าผมคนนี้มันชอบเธอบอกชอบตรงๆเธอจะรู้ไหมความรักของผมโคตรเน่าเลยช่วงนี้เธอเป็นอย่างไรบ้างผมไม่เคยได้ข่าวเลยสมองของผมมันคิดมากในใจของผมมีแต่เธออยากให้เธอนั้นรับรู้ไว้ว่าผมคนนี้มันชอบเธอบอกชอบตรงๆเธอจะรู้ไหมความรักของผมโคตรเน่าเลยและเธอเป็นยังไงบ้างเธอความรักที่เธอได้พบได้เจออยากให้เธอคิดถึงผมบ้างจังความรักที่เราได้เคยสร้างมันชีวิตมันก็เป็นแบบนี้ใช้ชีวิตให้คุ้มก่อนที่เราจะตายอยากให้เธออยู่วิดมีก่อนที่เราสองคนนั้นกำลังจะบายเป็นเหมือนดอกกุหลาบที่เธอเคยโยนทิ้ง ออกมาในชีวิตผมคงจะรู้ตัวดีในตอนนี้ ตอนที่ผมโดนทิ้งมันไม่มีเธอแล้วผมคงรู้สึกเจ็บแต่เรื่องความรักผมไม่รู้สึกเข็ดเจ็บไปกี่ครั้งผมก็ไม่รู้จุดจบตั้งแต่รู้ว่าเธอมีคนใหม่หัวใจของผมก็เข็ดช่วงนี้เธอเป็นอย่างไรบ้างผมไม่เคยได้ข่าวเลยสมองของผมมันคิดมากในใจของผมมีแต่เธออยากให้เธอนั้นรับรู้ไว้ว่าผมคนนี้มันชอบเธอบอกชอบตรงๆเธอจะรู้ไหมความรักของผมโคตรเน่าเลยช่วงนี้เธอเป็นอย่างไรบ้างผมไม่เคยได้ข่าวเลยสมองของผมมันคิดมากในใจของผมมีแต่เธออยากให้เธอนั้นรับรู้ไว้ว่าผมคนนี้มันชอบเธอบอกชอบตรงๆเธอจะรู้ไหมความรักของผมโคตรเน่าเลย